สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JJ Storyteller ค่ะ ช่องที่ JJ เป็นคนเล่าเรื่อง แต่เรื่องที่เล่าไม่ใช่เรื่องของ JJ นะคะ โดยเรื่องที่จะนำมาเล่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีเก่าๆที่น่าสนใจทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศค่ะสำหรับ EP แรกในช่องนี้นะคะ JJ จะเปิดด้วยเรื่องของหมออธิปกับนวลฉวีค่ะ เป็นการเปิดตำนานเรื่องเล่าของหมอฆ่าเมียค่ะ ทราบว่าหลายท่านนะคะ น่าจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างนะคะ คดีนี้เกิดขึ้นในช่วงปี 2502 ค่ะ ก็ประมาณ 62 ปีผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งคดีนี้นะคะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยนะคะ เป็นคดีที่ดังมากๆในสมัยนั้นนะคะ ถึงตอนนี้ก็ยังมีคนพูดถึงกันอยู่นะคะ เวลาที่มีคดีที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามารับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของหมอหนุ่มนะคะ ผู้สร้างโลกสองใบ มีนามว่าหมออธิปค่ะ แล้วก็พยาบาลสาวนะคะ ผู้มีรักมั่นนามว่านวลฉวีค่ะ เริ่มต้นจากประวัติของนวลฉวีนะคะ นวลฉวีเกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พศ 2475 ค่ะ ที่ตำบลเชียงงา อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะคะ ครอบครัวของคุณนวลฉวีนะคะ มีฐานะที่มั่นคงพอสมควรนะคะ มีที่นาให้คนอื่นเช่ามากมายนะคะ พ่อแม่ของคุณนวลฉวีแม้จะมีลูกถึง 10 คนนะคะ แต่ว่าทุกๆคนก็ได้รับการศึกษาอย่างดีนะคะ มีหน้ามีตา มีการงานเป็นที่นับหน้าถือตาในสังคมนะคะ คุณนวลฉวีเป็นผู้หญิงที่รูปร่างบางตัวเล็กหน้าตาน่ารักพอใช้นะคะ แต่ว่าแล้วก็มีเสน่ห์ร่าเริง มีชีวิตชีวา เป็นคนเก่งหัวดีนะคะ สามารถสอบเข้าเรียนพยาบาลที่ศิริราชพยาบาลนะคะ แล้วก็จบการศึกษาในปีพศ 2497 นะคะ จากนั้นก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลภูมิพล ประมาณปีเศษนะคะ ก็ออกมาเพราะว่ามีเรื่องกับคนในโรงพยาบาลนะคะ หลังจากนั้นก็ย้ายมาเป็นนางพยาบาลที่บ้านหมี่ประมาณ 1 ปีนะคะ จากนั้นก็ทำงานในสถานพยาบาลยาสูบปี 2501 โดยอาศัยพักอยู่ในโรงพยาบาลยาสูบนะคะ ส่วนคุณหมออธิปค่ะ เกิดและโตในกรุงเทพนะคะ เป็นลูกคนสุดท้องในจำนวน 5 คนของครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่นี้เป็นข้าราชการในกระทรวงพาณิชย์นะคะ อดีตเคยเป็นคนในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ คุณหมอนี่เป็น หมอหนุ่มที่ค่อนข้างจะใจเย็นนะคะ หน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เฉลียวฉลาด สามารถเข้าศึกษาชั้นเตรียมวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนสวนกุหลาบ จนจบเมื่อปีพ.ศ. 2494 นะคะ โดยช่วงเวลาว่างนะคะ ตอนที่เรียนนะคะ คุณหมอก็จะไปทำงานที่อู่ใกล้บ้านเพื่อเก็บเงินซื้อหนังสือเรียนนะคะ ในสมัยที่ยังเรียนอยู่ที่สวนกุหลาบนะคะ จนปีพ.ศ. 2005 นะคะ คุณหมอก็จบการศึกษาแพทยศาสตร์จากศิริราชพยาบาลนะคะ แล้วก็ได้รับหมายเกณฑ์ทหารเข้าประจำสำรองราชการกรมกำลังพลทหารอากาศนะคะ ได้รับตำแหน่งว่าที่เรืออากาศโท แล้วก็เข้ารับราชการเป็นนายแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลรถไฟในสมัยนั้นนะคะ ทั้งคุณหมอแล้วก็คุณนวลชวีนะคะ ได้พบกันครั้งแรกจากการที่คุณนวลชวีนะคะ ไปท่องเที่ยวทางเหนือกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้พบกับคุณหมออธิปค่ะ โดยคุณหมออธิปนะคะ รับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ระหว่างที่ คุณนวลชวีแล้วก็เพื่อนนะคะ เที่ยวอยู่ในลำปางประมาณ 3-4 วันค่ะ หลังจากนั้นคุณนวลชวีก็ แยกกับคุณหมออธิปแล้วก็เดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่ต่อนะคะ หลังจากที่พบกันที่ลำปางนะคะ ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้จากกันแล้วจากกันเลยนะคะ ก็มีการ พัฒนาความรักที่ก่อตัวไว้ช่วงเที่ยวลำปางนะคะ ติดต่อกันทางจดหมายนะคะ คุณนวลชวีก็ส่งจดหมายจากกรุงเทพไปให้กับคุณหมอที่นครลำปางเป็นระยะระยะนะคะ จนกระทั่งผ่านไป 6 เดือน คุณหมอย้ายกลับมาที่โรงพยาบาลดังเดิมนะคะ ก็ยังทำการติดต่อกับคุณนวลชวีเสมอมานะคะ โดยมีสื่อเป็นจดหมายและส่งหากันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ทำให้ความรักของทั้งคู่นะคะ แน่นแฟ้นจนกลายเป็นสามีภรรยาโดยพฤตินัยนะคะ มีบังกะโลแล้วก็โรงแรมเป็นเรือนหอชั่วคราว ความรักของทั้งคู่นะคะ ดำเนินไปอย่างหวานชื่นนะคะ โดยต่างฝ่ายนะคะ ก็ปิดบังอำพรางธาตุแท้ของตนไว้อย่างมิดชิดค่ะ ช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนธันวาคมนะคะ ปีพ.ศ. 2501 คุณนวลชวีนะคะ ล้มป่วยลง โดยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยาสูบเป็นเวลา1เดือน คุณหมออธิปนะคะ ก็ไปเยี่ยมหาคุณนวลชวีหลายครั้งนะคะ อาการของเธอนะคะ บ่งบอกว่าเธอตกเลือดนะคะ แต่เธอไม่ได้บอกใครนะคะ ว่าป่วยเป็นอะไร ซึ่งดูจากอาการนะคะ คุณหมอก็รู้ได้ทันทีว่าเธอคงแท้งลูกนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ชีวิตของคุณหมอก็เริ่มยุ่งเหยิงขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ามี ผู้หญิงคนใหม่เข้ามาค่ะ ซึ่ง ผู้หญิงคนใหม่ที่เข้ามานี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนในวัยเด็กของคุณหมอด้วยนะคะ คุณหมอก็ ความน่ารักของผู้หญิงที่เข้ามาใหม่นี้นะคะ ก็คือตรงใจคุณหมอมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็สอบชิงทุนได้ไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เนื่องจากโรงพยาบาลรถไฟนะคะ จะมีแผนกใหม่ หลังจากที่คุณหมอกลับมาจากเยอรมัน เขาก็จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกที่นั่นทันทีนะคะ คุณหมอไปฝึกงานที่โรคหูตาจมูกที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นเวลา 6 เดือนนะคะ แล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ ต้องไปเรียนภาษาเยอรมันกับเลขาท่านทูตด้วยนะคะ ทำให้เวลาที่คุณหมอจะได้เจอกับคุณนวลชวีนี้ยิ่งลดน้อยลงไปนะคะ ทางคุณนวลชวีนะคะ ก็เริ่มระแคะระคายนะคะ ว่าความรักของคุณหมออาทิตย์นั้นลดลงนะคะ นอกจาก การยุ่งเหยิงกับงาน การที่ต้องแบบว่าเที่ยวไปเรียนภาษาหรือว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่แค่เหตุผลเดียวนะคะ ที่ทำให้คุณหมออาทิตย์หายหน้าไปนะคะ ด้วยความหึงหวงนะคะ คุณนวลชวีก็ใช้วิธีการต่างๆนะคะ เพื่อจับคุณหมออาทิตย์ให้อยู่หมัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปนั่งเฝ้าในที่ทำงาน ตามไปทุกที่ที่คุณหมออยู่นะคะ เป็นเงาตามตัวเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ แทนที่คุณหมอจะแบบ ให้ความรักกับนวลชวีเพิ่มมากขึ้น แต่กับตรงกันข้ามเลยค่ะ คุณหมอยิ่งแบบหนีห่าง แล้วก็รู้สึกรำคาญคุณนวลชวีขึ้นมากขึ้นทุกทีนะ แต่คุณนวลชวีนะคะ ก็ยังกดดันคุณหมอทุกทางค่ะ ยังตามไปทุกหนทุกแห่งไม่เลิกลานะคะ งานการก็คือไม่ทำกันเลย ก็ ไปเฝ้าคุณหมออาทิตย์นะคะ จนคุณหมออาทิตย์ทนไม่ไหวนะคะ รำคาญมากๆ จึงได้ยอม จดทะเบียนสมรสกับคุณนวลชวีนะคะ ที่อำเภอยานาวาเพื่อตัดรำคาญนะคะ ซึ่งคุณหมอได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ที่จริงผมไม่อยากจดทะเบียนสมรสกับเธอหรอก เพราะอะไรหรอ มันก็พูดยาก หลายเรื่องบอกไม่ถูก คือเขาชอบตามผมทุกวันทุกคืน งานการเขาก็ไม่ทำ มานั่งเฝ้า ผมรำคาญสุดๆ ไม่อยากจดหรอก แต่จดก็จด มันอยากจดก็จดไป จะได้ตัดปัญหาสักที อันนี้คุณหมอกล่าวนะคะ ซึ่งคุณหมอก็ เหมือนจะเข้าใจผิดไปนะคะ ว่าการจดทะเบียนสมรสจะเป็นการตัดรำคาญและตัดปัญหาทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเมื่อ สาวคนใหม่ของคุณหมอนะคะ ทราบว่าคุณหมอไปจดทะเบียนสมรสกับคุณนวลชวีนะคะ เธอก็ไม่ยอมเช่นกันค่ะ แล้วก็ เร้าหรือคุณหมอนะคะ เพื่อให้ได้จดทะเบียนสมรสกับคุณหมอด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นคุณหมอก็เพื่อตัดรำคาญอีกทีนะคะ แล้วก็เป็นการปิดปากของทั้งคู่นะคะ ไม่ให้เรื่อง โลกสองใบของคุณหมอนี้แพร่งพรายออกไปนะคะ คุณหมอก็เลยตัดรำคาญโดยการจดทะเบียนสมรสกับสาวคนใหม่อีกเช่นกันนะคะ ซึ่งการจดทะเบียนสมรสกับสาวคนใหม่นี้นะคะ ก็แน่นอนละค่ะ มันเป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่คุณหมอไปจดทะเบียนสมรสกับคุณนวลชวีเสร็จนะคะ แล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกับ สาวคนใหม่ของคุณหมอนะคะ ก็ห่างกันไม่กี่วันนะคะ โดยจดทะเบียนสมรสกับคุณนวลฉวีวันที่ 11 มีนาคมนะคะ ที่อำเภอยานาวานะคะ แล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกับสาวคนใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือวันที่ 17 มีนานะคะ จะเห็นได้ว่าห่างกันไม่กี่วันนะคะ แต่ ที่จดทะเบียนสมรสครั้งที่2นี้จดที่อำเภอพระเนตรนะคะ อยู่คนละอำเภอกัน จึงสมัยก่อนจึงสามารถจดทะเบียนสมรสกัน ซ้อนได้นะคะ เพราะว่า ด้วยเทคโนโลยีหรือด้วยอะไรต่างๆที่ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ในทันทีนะคะ ว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อน โดยคุณหมอนะคะก็พูดถึงเรื่องการจดทะเบียนสมรสซ้อนนี้ในภายหลังนะคะว่า พอผมจดทะเบียนกับนวลฉวี เขารู้ ผมก็ขอจดทะเบียนกับเขาอีก ผมตัดปัญหานี้ไป อยากให้เรื่องมันเงียบหาย จะได้ไม่ไปบอกใครให้เป็นขี้ปากคนอื่น แต่ถึงคุณหมอนะคะจะไม่อยากเป็นขี้ปากคนอื่นแค่ไหนนะคะ แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบอยู่ดีค่ะ เพราะว่าคุณนวลฉวีแล้วก็สาวคนใหม่ของคุณหมอนั้นนะคะ มีเรื่องระหองระแหงกันนับตั้งแต่จดทะเบียนสมรสกับคุณหมอถึง 7 ครั้งนะคะ เคยทะเลาะกันในโรงพยาบาลที่คุณหมอทำงานอยู่ จนคุณหมอนะคะโดนผู้ใหญ่ตำหนินะคะ แล้วก็ขอให้ผู้ใหญ่นะคะออกคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้หญิงทั้งสองคนนี้เข้ามาภายในโรงพยาบาลอย่างเด็ดขาดนะคะ ซึ่งคุณนวลฉวีนะคะ แม้ว่าจะจดทะเบียนสมรสกับคุณหมอแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ เธอก็เลยหาทางกดดันคุณหมอทุกๆทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาเรื่องทะเลาะกับคุณหมอนะคะ แล้วก็ไปจนถึงการบอกครอบครัวนะคะ ว่าจะแต่งงานกันเป็นการมัดมือชกคุณหมอไป โดยปริยายนะคะ แต่ว่าคุณหมอผู้ซึ่งไม่รู้เรื่องนะคะ ก็บอกกับทางครอบครัวของคุณนวลฉวีนะคะว่า คุณหมอยังไม่ได้มี แผนการที่จะแต่งงานนะคะ คุณนวลฉวีนั้นคิดไปเองนะคะ จนถึงขั้นที่คุณนวลฉวีนะคะ บอกกับคุณพ่อว่า เธอได้เสียกับคุณหมอแล้วตอนที่ทำงานที่โรงพยาบาลรถไฟนะคะ คุณหมอไม่มีทางเลือกนะคะ ก็เลยบอกว่าจะเลี้ยงดูคุณนวลฉวีให้ แต่ว่าก็ ไม่ได้ทำตามที่พูดไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปนะคะ แต่คุณนวลฉวีนะคะ ก็ไม่ได้ยอมแพ้แค่นั้นนะคะ ก็พยายามจะเข้ามาในบ้านของคุณหมอนะคะ แม้ว่าจะพยายามแค่ไหนนะคะ ก็ถูกไล่ออกมาจากครอบครัวของคุณหมอนะคะ ตอนที่คุณนวลฉวีนะคะ ไปที่บ้านนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณหมออาทิตย์อยู่บ้านหรือไม่นะคะ แต่น่าจะไม่อยู่นะคะ เพราะว่าพอคุณหมอกลับเข้ามาบ้านนะคะ ก็โดนครอบครัวด่านะคะ เพราะว่าคุณนวลฉวีนะคะ ไปรอคุณหมอตั้งแต่เช้าจนถึงตีหนึ่งไม่ยอมกลับนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ก็คุณนวลฉวีก็ได้บันทึกลงในสมุดบันทึกของเธอด้วยนะคะ จนสมุดเล่มนี้นะคะ กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ใช้ในการสืบหาตัวฆาตกรที่ก่อคดีฆ่าเธอค่ะ ปัจจุบันนะคะ หลักฐานชิ้นนี้อยู่ในการดูแลของพิพิธภัณฑ์นิติเวชวิทยานะคะ โรงพยาบาลศิริราชค่ะ วันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ ปีพ.ศ. 2502 นะคะ คุณนวลฉวีนะคะ ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล แล้วเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ได้ถูกบันทึกลงในสมุดบันทึกเล่มดังกล่าวด้วยนะคะ มีตอนหนึ่งที่คุณนวลฉวีบันทึกไว้ว่า ดิฉันพบนายแพทย์อาทิตย์สามีฉันที่โรงพยาบาลรถไฟ จากนั้นก็คุยเรื่องปัญหาชีวิตของเราทั้งสอง คุณหมอเริ่มระงับอารมณ์ไม่อยู่นะคะ บอกว่าผมต้องทำงานนะ มากวนกันอยู่ได้ หลังจากคำพูดนั้นนะคะ คุณหมอก็กำหมัดแล้วก็ต่อยไปที่หน้าคุณนวลฉวีจังๆนะคะ คุณนวลฉวีก็กรีดร้องนะคะ ไปดังไปทั่วโรงพยาบาลเลยนะคะ บอกว่าช่วยด้วย คุณหมอรังแกผู้หญิง คุณหมอจะฆ่าเมีย ช่วยด้วย คุณหมอจะฆ่าเมีย จนคุณหมออาทิตย์นะคะ ต้องรีบเข้ามากอดปลอบ แล้วก็พาเธอไปที่ห้องพักคนไข้นะคะ พร้อมกับสายตาของคนไข้แล้วก็หมอพยาบาลเกือบทั้งโรงพยาบาลนะคะ ที่มองมายังคนทั้งสองนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ คุณนวลฉวีก็ได้เข้าแจ้งความต่อตำรวจว่าถูกคุณหมอทำร้ายร่างกายนะคะ คุณหมอนะคะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ตกลงเงื่อนไขกับคุณนวลฉวีนะคะ ว่าจะปรองดองกัน เพราะเป็นสามีภรรยากัน เรื่องก็เลยจบอยู่ที่การบันทึกประจำวันนะคะ ส่วนบาดแผลที่คุณหมอทำร้ายคุณนวลฉวีนะคะ มันลุกลามนะคะ แล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้เธอเป็นอย่างมากค่ะ แต่คุณนวลฉวีนะคะ กลับขอให้ตำรวจไม่เอาผิดคุณหมอเพิ่มนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะเสียอนาคตนะคะ จากบาดแผลดังกล่าวนะคะ คุณนวลฉวีก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวนะคะ โดยเธอก็ถือโอกาสนี้นะคะ ขอให้คุณหมอเป็นคนรักษาเธอนะคะ แต่ว่าถึงจะกดดันคุณหมออย่างนั้นนะคะ คุณหมอก็ไม่ได้มาหาเธอบ่อยนักนะคะ เรื่องนี้คุณหมอก็ระบายในเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า อยากจะบ้าตาย ถูกบังคับให้มานอนเฝ้าด้วย ผมต้องทำงานนะ บางคืนก็เฝ้า ทั้งที่ทำงานอยู่ ไปเฝ้านานก็ไม่ได้ เดี๋ยวอีกคนรู้ก็จะไปอาละวาด เรื่องมันจะวุ่นวายไปกันใหญ่ คุณหมอกล่าวนะคะ จนเรื่องนี้นะคะ ทราบไปถึงหูคุณพ่อของคุณนวลฉวีนะคะ คุณพ่อก็ได้เดินทางมาเพื่อจะเอาเรื่องกับคุณหมอนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักนะคะ เขาก็บอกแค่ว่าแล้วแต่ศาลนะคะ คุณนวลฉวีก็บันทึกเหตุการณ์ลงในสมุดบันทึกด้วยนะคะ เป็นคำสาปแช่งถึงคุณหมอนะคะว่า เชิญแกไปหาเมียใหม่ตามสบายเถอะ ฉันรู้นะว่าปีศาจในตัวแกจะแสดงบทบาทอย่างไรในอนาคตอันใกล้นี้ สิ่งที่คุณนวลชวีเขียนนะคะ เหมือนเป็นการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอ ต่อมาคุณนวลชวีก็ทำหนังสือร้องเรียนให้สารวัตรฝ่ายสืบสวนนะคะ ว่าหมออธิปไม่ทำตามทัณฑ์บนที่เคยให้ไว้นะคะ นอกจากนั้นยังทำการทารุณทำลายร่างกายเธอโดยการดึงสะโพกเธอนะคะ ไปกระแทกกับก๊อกน้ำนะคะ จนเลือดไหลนะคะ โอ้แค่ฟังนี่ก็ เจ็บสะโพกแปลบๆขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าถึงขั้นกระแทกจนเลือดไหลนี่น่าจะรุนแรงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เธอก็เลยขอให้พิจารณาดำเนินคดีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคุณหมอนะคะ เมื่อทราบเรื่องก็ไปที่โรงพักนะคะ เพื่อทำการสอบสวน เขาก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ คุณนวลชวีก็ได้นัดหมายให้คุณหมอนะคะ ไปพบกับ เพื่อนของเธอนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาคดีทำร้ายร่างกายนะคะ คุณหมอก็ไปตามที่นัดนะคะ แล้วพอไปถึงนะคะ เพื่อนของคุณนวลชวีนะคะ ก็แนะนำให้คุณหมอกับคุณนวลชวีนะคะ คืนดีกัน คุณหมอก็รับปากนะคะ แล้วก็เขียนจดหมายใส่ซองปิดผนึกให้พลตำรวจเอกเจ้าของคดีนี้ ใจความว่าเราคืนดีกันแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งคู่ก็ไปเข้าพบสารวัตรใหญ่นะคะ ที่พญาไทขอให้ระงับคดีทำร้ายร่างกายนะคะ เสร็จแล้วก็ไปทานข้าวกัน แล้วก็แยกย้ายกันกลับค่ะ วันที่ 9 กันยานะคะ ปีพ.ศ. 2502 คุณหมอกับนวลชวีนะคะ มาพบกับเพื่อนของคุณนวลชวีนะคะ การพบกันครั้งนี้นะคะ ก็มีการพูดถึงเรือนหอของทั้งคู่ด้วยนะคะ ต่อมาคุณหมอก็โดนเรียกตัวให้กลับไปดูคนไข้ที่โรงพยาบาลนะคะ โดยพาคุณนวลชวีไปด้วยนะคะ คุณหมอดูคนไข้อยู่จนถึงเที่ยงคืนนะคะ จึงได้ไปส่งคุณนวลชวีที่โรงพยาบาลยาสูบ เพราะว่าคุณนวลชวีนี่รบเร้าว่าจะกลับนะคะ เมื่อถึงบ้านนะคะ คุณนวลชวีก็ได้โทรหาเพื่อนนะคะ บอกว่าเมื่อคืนตอนที่คุณหมอมาส่งเธอกลับมาที่โรงพยาบาลยาสูบ ได้เกิดการทะเลาะกันขึ้นนะคะ ส่วนรายละเอียด คุณนวลชวีกล่าวว่าจะคุยให้ฟังตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ ให้มาพบกันที่โรงพยาบาลยาสูบ วันต่อมานะคะ จนถึงเวลานัดนะคะ เพื่อนคุณนวลชวีก็มาตามที่นัดนะคะ แต่ว่าก็ไม่เจอคุณนวลชวีแล้วค่ะ โดยรปภ.ที่โรงพยาบาลยาสูบบอกว่า เห็นคุณนวลชวีนะคะ เธอแต่งตัวออกไปข้างนอกนานแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นคุณนวลชวีก็ไม่กลับมาอีกเลยค่ะ เช้าวันที่ 12 กันยายนนะคะ ปีพ.ศ. 2502 นะคะ คุณจำลองนะคะ ช่างกลแถวปากเกร็ดนะคะกำลังนั่งเรือออกจากบ้านเพื่อไปทำงานที่คลองอ้อมนะคะ ระหว่างที่นั่งเรือไปนั้นนะคะ เขาก็ได้พบกับศพ ลอยมากับแม่น้ำอย่างน่าเวทนานะคะ ในแม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากตัวนนทบุรีประมาณ 2 กิโลค่ะ อยู่ระหว่างโรงงานกระดาษเก่ากับวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ นายท้ายเรือเข้าไปดูศพนะคะ พบว่า ศพสวมเสื้อสีฟ้าอ่อน นุ่งกระโปรงดำเป็นลายปัก ศพอยู่ในลักษณะหงาย มือพาดอก คาดเข็มขัดเส้นโตสีฟ้า ที่นิ้วมือพบสวมแหวนทอง ลงยาจารึกนามสกุล รามเดชะ ซึ่งนามสกุลนี้นะคะ เป็นนามสกุลเดิมของคุณหมออธิปค่ะ หลังจากเรือแล่นถึงท่านะคะ คุณจำลองก็ได้ รีบไปแจ้งความกับตำรวจนนทบุรีในทันทีนะคะ ผลจากการชันสูตรหาสาเหตุการตายนะคะ ก็ทราบว่าเนื่องจากบาดแผลที่ถูกแทงนะคะ จนเลือดตกใน แล้วก็สิ้นใจก่อนถูกโยนลงมาในแม่น้ำค่ะ บาดแผลที่ถูกแทงนั้นนะคะ ก็มีสีข้างข้างขวา แล้วก็ ด้านหลังซ้ายรวม 3 แผลนะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าที่ศพนะคะ ไม่พบรอยฉีกขาดค่ะ ก็แสดงว่าตอนที่โดนแทงนั้นเธอไม่ได้สวมเสื้อผ้านะคะ วันต่อมาหลังจากการพบศพของคุณนวลฉวีนะคะ ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าศพที่พบเป็นคุณนวลฉวีนะคะ คุณหมอนะคะที่หลังจากทราบข่าวการตายของคุณนวลฉวีนะคะ ก็ ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพนักข่าวนะคะ คุณหมอก็ตอบเพียงสั้นๆว่า เธอเป็นภรรยาผมก็จริง แต่เราไม่ได้อยู่ร่วมกันครับ แยกกันอยู่ พรุ่งนี้ค่อยไปรับศพครับ เพราะมันดึกแล้ว ส่วนใครที่ทราบเรื่องราวความเป็นมาของคดีนะคะ ก็ เดาได้ไม่ยากเลยนะคะว่าใครเป็นผู้ก่อคดีในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าคุณนวลฉวีนะคะ เธอไม่มีศัตรูจากภายนอกนะคะ แล้วคนที่มีเรื่องระหองระแหงกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยมานะคะ ก็มีเพียงคุณหมอเพียงคนเดียวนะคะ คุณพ่อของคุณหมออธิปนะคะ เมื่อเห็นทีท่าว่าคดีนี้เริ่มจะไม่ดีแล้วนะคะ คุณหมออาจจะแพ้คดีได้นะคะ คุณพ่อของคุณหมอก็เลยจ้างทนายมือดีชื่อดังนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ ด้วยตัวเงินที่สูงลิบลิ่วเลยค่ะ จนทำให้คุณหมอนะคะ มั่นใจว่ามีทนายฝีมือดีขนาดนี้ยังไงก็ต้องชนะคดีแน่นอนค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ คุณหมอก็แทบล้มทั้งยืนนะคะ เมื่อผู้พิพากษานะคะ ตัดสินว่าคุณหมออธิปคือฆาตกรที่สั่งฆ่าภรรยาตัวเองค่ะ โดยวันที่ทำการฆาตกรรมคุณนวลชวีนะคะ ก็คือวันที่ 10 กันยายน ปีพ.ศ. 2502 ค่ะ คุณหมออาทิตย์นะคะ ได้โทรเข้ามานัดคุณนวลชวี แล้วก็ออกมารับคุณนวลชวีนะคะ ที่โรงพยาบาลยาสูบ โดยพาไปที่บ้านที่สร้างใหม่ของคนที่รับงานสังหารคุณนวลชวีนะคะ ก็คือนายชูยศนะคะ เมื่อคุณหมอพาคุณนวลชวีมาถึงทางหน้าบ้านของนายชูยศแล้วนะคะ ก็พาเข้าไปในห้องครัวแล้วก็ปิดประตูโรงกรนะคะ จากนั้นก็ โปะยาสลบคุณนวลชวีนะคะ จนเธอค่อยๆหลับไปค่ะ คุณหมอตรวจเช็คว่ายาสลบออกฤทธิ์แล้วนะคะ จึงได้ชะโงกหน้า เรียกลูกสมุนนะคะ ที่แอบซุ่มอยู่ข้างนอกนะคะ ให้มาจัดการสังหารคุณนวลชวีค่ะ โดยผู้ที่ร่วมฆาตกรรมนะคะ ก็มีนายชูยศ ภรรยาของนายชูยศ แล้วก็นายมงคลนะคะ เมื่อทำการสังหารเสร็จแล้วนะคะ คุณหมออาทิตย์ก็เตรียมรถนะคะ ไว้สำหรับบรรทุกศพเพื่อนำไป ทิ้งที่สะพานพระราม 6 นะคะ โดยเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ศพของคุณนวลชวีก็ถูกนำมาทิ้งที่สะพานนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นนะคะ คือได้ยินเสียง วัตถุหล่นลงน้ำนะคะ เสียงดังไปทั่วคุ้งน้ำเลยค่ะ แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าเป็นเสียงของอะไรนะคะ จนต่อมานะคะ ก็มีผู้มาพบศพดังกล่าวค่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ ท่านผู้พิพากษานะคะ ก็ได้อ่านคำตัดสินคดีนี้นะคะ ว่านายอาทิตย์จำเลยที่ 1 มีความผิดตามที่กล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 289 อนุมาตรา 4 83 ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และฐานก่อให้คนอื่นกระทำความผิดให้ต้องโทษประหารชีวิต นายอาทิตย์จำเลยที่ 1 นายมงคลจำเลยที่ 5 มีความผิดฆ่าคนตายโดยเจตนา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 และ 83 ให้ระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต และยึดมีดสั้นปลายแหลมที่ใช้ในเหตุการณ์ ส่วนนายชูยศและนางสุขสม จำเลยที่ 2 และ 3 นายชูเกียรติ จำเลยที่ 4 ศาลไม่มีหลักฐานเอาผิด เลยให้ปล่อยตัวพ้นผิดไป ซึ่งพอสิ้นคำพิพากษานะคะ คุณหมออาทิตย์ก็ตกตะลึงไปเลยนะคะ เพราะว่าตัวเองมั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะ ว่ามีทนายดีน่าจะรอดจากคดีนี้นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ หลังจากที่เข้ารับโทษในเรือนจำนะคะ คุณหมอก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะ ประกอบกับ คุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอนะคะ ก็วิ่งเต้นเรื่องของคุณหมอมาตลอดนะคะทำให้คุณหมอนะคะจำคุกไปเพียง 1 ปีเศษเท่านั้นค่ะ โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่า จ้างวานฆ่านี่จำคุกเพียง1ปีเศษนะคะ ก็พ้นโทษออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าถึงแม้คุณหมอนะคะจะพ้นโทษออกมาแล้วนะคะ ชีวิตที่เหลือของเขาก็เข้าๆออกๆโรงพยาบาลบ่อยมากนะคะ เพราะว่าได้รับโรคติดต่อตอนที่อยู่ในคุกนะคะ จนถึงวาระสุดท้ายนะคะ คุณหมอนอนอยู่ในเตียงโรงพยาบาลท่ามกลางญาติสนิทมิตรสหายของคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ได้เอ่ยปากก่อนตายเรื่องคุณนวลชวีนะคะ ว่านวลชวี พี่ขอโทษ พี่เป็นคนฆ่าเธอเองแหละ พูดจบคุณหมอก็สิ้นลมลงในทันทีนะคะ จนถึงตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะ คุณหมอก็เพิ่งยอมรับก่อนเสียชีวิตนี่เองนะคะ ว่าเป็นคน ฆ่าคุณนวลชวี บ้านที่คุณนวลชวีถูกฆาตกรรมนะคะ ที่สวนบางบำรุนะคะ ก็ถูกเล่าว่าเห็นผีผู้หญิงอยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะ จนทุกคนเรียกบ้านหลังนั้นว่าบ้านผีสิง แล้วก็เรื่องราวของคุณนวลชวีนะคะ ก็ถูกนำมาเป็นภาพยนตร์ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังหาชมได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของคุณหมออธิปและคุณนวลชวีนะคะ เรื่องนี้นะคะก็เดาตอนจบได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับการสร้างโลกสองใบนะคะ ไม่ว่าใครก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วไม่มีการจบด้วยความ happy ending แน่นอนค่ะ ต้องมีฝ่ายหนึ่งสูญเสียนะคะ แล้วก็ถ้ามีคู่หนึ่งที่ยังคบกันต่อนะคะ ก็จะมีแต่ความ ระหองระแหงนะคะ ไม่ไว้ใจกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ซื่อสัตย์กับคู่ของตัวเองดีกว่านะคะ ถ้าหมดรักกันแล้วก็เลิกรากันไปแล้วค่อยไปหาคนอื่นก็ยังไม่สายนะคะ จะได้ไม่ต้องดึงใคร ไว้ในชีวิตเราแล้วก็ไม่ต้องให้เรื่องราวมันจบด้วยความเศร้าแบบนี้นะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องแรกนะคะที่เจเจหยิบมาเล่านะคะ ถ้าเล่าติดขัดตรงไหนพูดคำซ้ำเอออาอะไรที่แบบฟังแล้วไม่ลื่นหูนะคะ ก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะคะ จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ หรือว่า ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเจเจจะหยิบมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ ถ้าใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจผ่านเข้ามาเห็น ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเจเจด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ อัพลงเมื่อไหร่นะคะ จะได้ขึ้นแจ้งเตือนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมจนถึงตอนนี้นะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ